ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ สามสิบ ข้อที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และถึงแม้องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานอาหารแห่งความยากลำบากและน้ำแห่งความทุกข์ใจให้แก่เจ้า ถึงกระนั้นพระครูของเจ้าจะไม่ซ่อนตัวอีกเลย แต่ตาของเจ้าจะเห็นพระครูของเจ้า และเมื่อเจ้าหันไปทางขวา หรือหันไปทางซ้าย หูของเจ้าจะได้ยินพระวจนะข้างหลังเจ้าว่านี่เป็นหนทางจงเดินในทางนี้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเรา ซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบมิได้ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาที่เจ้าไม่สามารถแก้ไขได้จงถือว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่จะได้เรียนรู้ ปัญหาที่มีอยู่ไม่รู้จบจะคอยเป็นเหมือนครูที่สอนบทเรียนให้แก่เจ้า หากเจ้าตั้งใจและอยากจะเรียนรู้ ลูกเอ๋ย จงขอบคุณเราด้วยความเชื่อสำหรับปัญหาทั้งหมดของเจ้า จงทูลขอให้เราเปิดตาและใจของเจ้าให้เห็นสิ่งที่เรากำลังจะทำผ่านความยากลำบากนี้ เมื่อเจ้าขอบคุณเราสำหรับปัญหาเหล่านั้น มันก็จะหมดสิ้นอำนาจที่ทำให้เจ้าทุกข์ร้อนใจ จิตใจที่เต็มไปด้วยการขอบพระคุณ จะยกชูเจ้าขึ้นสู่สวรรค์เบื้องบนกับเราแล้วเจ้าจะเห็นได้ว่าความยากลำบากเหล่านั้นเป็นเพียงความยากลำบากชั่วคราว และเล็กน้อยที่จะทำให้เจ้ามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
How excellent your name is, how excellent your name in all the earth.